สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี มาพบกับคำทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารกันนะครับ มาเริ่มกันที่คำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานจำต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบมากมาย จนบางครั้งท่านที่เกิดวันอังคารรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าอ่อนแรง ช่วงนี้ควรหาเวลาพักผ่อนจากงานที่ทำบ้าง อาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว หรือพักผ่อนอยู่กับบ้าน เพื่อชาร์จพลังให้ตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การเงิน ช่วงนี้จับต้นชนปลายไม่ถูก ปัญหาต่างๆสะสมเข้ามา ทั้งค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน ทั้งหนี้สิน ช่วงนี้คงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกันเลยทีเดียว ความรักจะมีเรื่องยุ่งยากเข้ามา ทำให้ความรักรู้สึกดูแย่ลง คำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานถูกแรงกดดันจากคนรอบข้าง จนบางครั้งท่านที่เกิดวันอังคารรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ทำไมใครๆก็ว่าเรา การเงินมีภาระที่ต้องแบกไว้เพื่อช่วยเหลือผู้มีพระคุณ ด้านของความรักก้ำเกินอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะเลือกได้ คำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานให้ระมัดระวังจะมีพวกคนไม่หวังดีเข้ามาบิดเบือนการทำงานของท่านที่เกิดวันอังคาร ทำให้ช่วงนี้การงานเกิดปัญหาอาจจะมีคนใส่ร้ายให้ร้าย ต้องระมัดระวังให้ดี การเงินหากคิดจะลงทุนอะไรมีโอกาสที่จะสูญเสีย มีโอกาสขาดทุนมากกว่าที่จะได้ ให้ระมัดระวัง การเงินสูญหาย ระวังถูกขโมย ความรัก คนที่คิดว่ารักจะทำให้เจ็บปวด ไม่สมหวังดังใจที่วาดไว้ คำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงาน ช่วงนี้การงานติดขัดมีปัญหาไม่สบายใจกุ้มกังวลใจกับงานที่ทำ ทำไมไม่สำเร็จไม่เสร็จสักที การเงินยังไม่ได้รับคำตอบ จึงทำให้ รู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงินไม่รู้จักจบสิ้น ด้านของความรัก ไม่สบายอกสบายใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆจนเกิดเป็นความวิตกกังวล ปวดหัวคิดมาก กัดกุ้มเกี่ยวกับความรัก เคล็ดลับเสริมดวงชะตา สวมใส่เสื้อผ้าสีแดง จะทำให้ดูโดดเด่น สมกับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาในอนาคต ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ